สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูปอยใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะ แต่ก่อนที่เราจะอ่านหน้าเก้าสิบเดี๋ยวครูปอยขออนุญาตย้อนไปเฉลยนะคะ หน้าที่แปดสิบเจ็ดนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ ขอเฉลยด้านล่างเนาะเพราะด้านบนเป็นแค่นำคำมาเขียนต่อกันนะคะ ด้านล่างนะลูก ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาเฉลยให้แล้วคำว่าก้างนะคะ ข้อที่สอง หามนะคะหออามอหามแบกหามนะคะ ต่อไปคำว่าด้ามดออามอดามดามโทด้าม ข้อที่สี่ข้าวขออาวอขาวขาวโทข้าว คำที่ห้าคำว่าช้างชออางอช้างช้างโทช้าง ข้อที่หกร้างรออางอรางรางโทร้าง ต่อไปหน้าที่แปดสิบแปดนะคะ วงกลมล้อมรอบคำที่อยู่ตรง คำที่ตรงกับภาพนะคะ ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคำว่าล้างรออางอลางลางโทล้าง ข้อที่สองคำว่าบ้านบออานอบานบานโทบ้านคำที่สามคำว่าป้ายปออายอปายปายโทป้าย ข้อที่สี่วออายอวายวายเอกวายว่ายน้ำนะคะ คำที่ห้าคำว่าอานอานม้าที่นั่งบนหลังม้านะคะออานออานอ่า คำที่หกนะคะก็คือคำว่าห่านหออานอหานหานเอกห่านอ่าส่วนหน้าที่ แปดสิบเก้านะคะ อ่าเดี๋ยวครูปอยถ่ายรูปส่งไปให้นะคะ จะได้ชัดเจนเนาะ นะแต่ว่าครูปอยมาสอนอ่านก่อนนะคะ อักษรกลางนะคะ กออางอกลางกลางโทก้าง กออางอกลางกลางโทก้างดออามอดามดามโทด้ามดออามอดามดามโทด้ามตออางอตางตางเอกต่างตออางอตางตางเอกต่าง บออานอบานบานโทบ้าน บออานอบานบานโทบ้าน ปออายอปายปายโทป้ายปออายอปายปายโทป้าย กออาวอกาวกาวโทเก้ากออาวอกาวกาวโทเก้าดออานอดานดานเอกดานดออานอดานดานเอกดาน ออางออางอางเอกอ่างออางออางอางเอกอ่าง มาที่คำที่ขึ้นต้นด้วยอักษรสูงนะคะ ขออาวอขาวขาวโทข้าวขออาวอขาวขาวโทข้าว ผออานอผานผานเอกผานผออานอผานผานเอกผานหออามอหามหามโทห้ามหออามอหามหามโทห้าม ขออางอขางขางโทข้าง ขออางอขางขางโทข้าง สออายอสายสายเอกสาย สออายอสายสายเอกสาย ฝออายอฝายฝายโทฝ้ายฝออายอฝายฝายโทฝ้าย ถออานอถายถออายอถ่ายถ่ายเอกถ่าย ถออายอถ่ายถ่ายเอกถ่ายถ่ายรูปนะคะ ถออานอฐานฐานเอกฐานถออานอฐานฐานเอกฐาน ต่อไปคำที่อยู่ในอักษรต่ำนะคะ วออาวอวาววาวเอกว่าววออาวอวาววาวเอกว่าวลออางอลางลางโทล้างลออางอลางลางโทล้างรออายอรายรายโทร้าย รออายอรายรายโทร้าย วออานอวานวานเอกว่านวออานอวานวานเอกว่าน รออานอรานรานโทร้านรออานอรานรานโทร้านชออางอช้างช้างโทช้างชออางอช้างช้างโทช้าง ซออายอสายสายโทสายซออายอสายสายโทสาย ยออางอยางยางเอกย่าง ยออางอยางยางเอกย่าง ค่ะวันนี้นะคะเราขึ้นที่หน้าเก้าสิบนะคะใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะอ่าหน้านี้นะคะเด็กๆต้องส่งคลิปการอ่านมาให้ครูปอยด้วยนะคะอ่าอ่านแบบไหนอ่านแบบคล่องเลยก็คือไม่สะกดนะคะถ้าส่งคลิปมานะคะต้องอ่านแบบคล่องนะคะคือไม่สะกดเนาะอ่าแต่เดี๋ยวครูปอยจะฝึกเด็กๆอ่านก่อนเนาะ อ่าคำแรกนะคะ กับข้าวกับข้าว สี่ด้ามสี่ด้าม ล้างน้ำ ล้างน้ำ ค่าจ้างค่าจ้าง ล้างหน้า ล้างหน้า ล้างมือล้างมือ ปลาย่างปลา ย่าง เข้าบ้านเข้าบ้าน เตาถ่าน เตาถ่าน ย้ายบ้านย้ายบ้าน ต่อต้านต่อต้านห่านป่า ห่านป่า ถ่านไฟ ถ่านไฟ ผ่านมา ผ่านมา ก้ามปู ก้ามปู ดู ป้าย ดู ป้าย มือซ้าย มือซ้าย ตาข่าย ตาข่าย พายเรือ พายเรือ ผ้าม่าน ผ้าม่าน ดูภาพแล้วเติมคำที่หายไปลงในช่องว่างนะคะอ่า ก็คือเอาคำพวกนี้นะคะมาเติมมา ส่วนหน้าที่เก้าสิบเอ็ดนะคะหน้าข้างๆกันเลยเนาะหน้าเก้าสิบเอ็ดนำตัวอักษรหน้าภาพนี่นะคะ อักษรหน้าภาพตรงนี้นะคะที่กลมๆนะคะกอไก่ขอไข่ขอควายงองูจอจานชอชิงเนี่ย เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่าคือให้ตัวอักษรในรูปเนี่ยมาตรง เช่นคำว่าพายเรือก็คือเอา จอจานมาใส่ นะคะอ่า นะคะข้อหนึ่งถึงข้อหกส่วนด้านล่างนำตัวอักษรที่กำหนดมาเรียงให้เป็นคำที่ตรงกับภาพดังตัวอย่างมีตัวอย่างคือข้อหนึ่งนี้แล้วนะคะ คำมันจะสลับกันอยู่ใช่ไหมลูก เออไม่ใช่ตัวอักษรมันจะสลับกันอยู่เนาะทั้งตัวอักษรทั้ง สระเลยนะคะแล้วก็เด็กๆดูภาพซิว่าคำที่ที่เขาให้มาเนี่ยมันคืออะไรมาเรียงให้ถูกต้องนะคะ หกข้อเช่นกันนะคะ ส่วนหน้าที่เก้าสิบสองอ่าหน้าที่เก้าสิบสองนะคะ คิดได้เขียนเป็น เลือกคำที่กำหนดให้ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่าคำที่กำหนดให้อยู่ในกรอบสีฟ้าตรงนี้นะคะ อ่ามีคำว่า ล่างร้านข้างง่ายจ้างด้ามข้าม ย่างช้างแล้วก็บ้านแล้วก็มี ข้อความมานะคะแต่ว่าจะขาดคำใดคำหนึ่งเด็กๆเลือกคำมาเติมนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อก็สิบคำเลยนะคะ ด้านล่างนะคะคิดวิเคราะห์เลือกข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องมีข้อความอยู่ในแถบสีฟ้านี่ค่ะ ให้มาตรงเลือกให้ตรงกับรูปภาพนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง อ่านดูซิ ห้ามเข้าล้างมือซิ ชูมือซ้ายไหว้มาซิ <laughs> มีสี่ด้ามอ่าหกข้อหกคำนะคะหกข้อความเนี่ยอ่าเป็นข้อความเนาะไม่ได้เป็นคำนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะฝึกทำกับผู้ปกครองแล้วก็ มีการบ้านก็คือ ส่งคลิปการอ่านนะคะอ่านแบบคล่องมานะคะหน้าที่เก้าสิบนะคะ หน้าที่เก้าสิบนะคะอันนี้คือ งานของ ของบทที่ห้านะคะเป็นคลิปวิดีโอที่ต้องส่งมานะคะอ่าแล้วครูปอยเก็บคะแนนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ